สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2565 เราก็จะมาดูภาพโดยรวมแล้วก็ดู NVDR นะครับ จากภาพโดยรวมนี่ก็จะเห็นว่ามีสีแดงสีเขียวคะกันไปนะครับ ของไทยก็จะมีเซตนั้นลบไป 4.12 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,674.334 จุดนะครับ ซึ่งตลาดใหม่นั้นก็สีเขียวนะครับ ส่วนทางด้านน้ำมันนะครับ น้ำมันก็จะเป็น บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เลย 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปนิดหน่อยนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ 105 นะครับ ที่เป็น spot ส่วนค่าเงินต่อ US ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมานิดหนึ่งนะครับ 33.48 นะครับแล้วเราก็จะไปดูแนวโน้มของ NVDR นะครับในวันอังคารที่ผ่านมานะครับวันอังคารที่ผ่านมาเนื่องจากวันนี้เป็นวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ตัวที่มีการเข้ามากที่สุดนะครับ เราก็ดูจากการที่นักลงทุนต่างประเทศนั้นให้ความนิยมมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกนั่นก็คือ 7up ก็เห็นนักลงทุนต่างประเทศเข้ามานะครับมากที่สุดก็อยู่ที่ 9 ล้านนะครับ volume นะครับมากสุดอยู่ที่ 9 ล้านนะครับก็ถือว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของไทยก็มีการเข้านิดหน่อย ปกติก็จะเห็นว่ามีเข้า 63 ล้าน 73 ล้านนะครับ เข้าตัวเล็กๆนะครับ อย่าง AQ อย่างพวก News อย่างนั้นนะครับ แต่วันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆวันหยุดนักลงทุนต่างประเทศก็รู้จักนะครับก็เลยพากันเข้านิดๆหน่อยๆอันนี้เราจะเข้าไปดูเราจะใส่ indicator นะครับจากรูปสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เป็นรูปสายฟ้านะครับที่ชี้ขึ้นไปนะครับ ก็กดที่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็จะมี indicator เข้ามา ซึ่งเราได้ตั้งค่า favorite เอาไว้ก็คือกดรูปดาวให้เป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะมี Bollinger Band มี Linear Regression มี MACD มี Moving Average มี Parabolic SAR แล้วก็มี RSI หรือ Relative Strength Index นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ นี้ก็จะเห็นว่าตัว 7 Up นี้เป็นแนวโน้มใดก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ตัวแรกเป็นใส่ indicator ตัวแรกก็คือ Bollinger Band นะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าถ้าราคายังคงยืนเหนือตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band ก็ยังมีโอกาสเป็นแนวโน้ม sideway ขึ้นไปนะครับ เป็น sideway up นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นสุดลงสุดที่ตรงไหนนะครับ เราก็ต้องใส่ indicator ที่บ่งบอกว่ามีราคาขึ้นสุดลงสุดตรงไหนก็คือตัว linear regression นะครับ ตัวที่ขึ้นสุดของเขาก็คือตรงด้านบนนะครับ ลงสุดก็คือตัวด้านล่างนะครับ ตัวกรอบด้านล่างตัวนี้นะครับจะบอกว่าอยู่ด้านล่าง ส่วนกรอบตัวนี้ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะแบ่งแยกกันไปนะครับนี้ตัวนี้ก็คือ 7 up ก็คือเมื่อนักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับ ก็จะมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราดูแค่นี้เราก็ยังจะไม่ทราบว่าเขาจะขึ้นไปอีกนานไหม เขาจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็ต้องใส่ indicator ที่เป็น2ตัวนะครับที่บ่งบอกได้ว่ามันจะขึ้นหรือจะลง คือถ้าเราดูเฉพาะช่วงเวลานี้นะครับเป็น time frame day นะครับ เราก็ใส่ตัวที่เป็น MACD เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวก็คือ RSI นะครับ ก็จะเห็น 2 ตัวนี้นะครับเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้อยู่เหนือ MACD อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ RSI ก็ชี้ขึ้นนะครับอยู่ที่ 51 นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนพุ่งขึ้นไปเนี่ยจะสูงสุดที่ตรงเส้นด้านบนนี้นะฮะเมื่อไหร่ที่ขึ้นมาตรง linear regression นี้ก็ ถือว่าขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ เมื่อขึ้นสูงสุดเสร็จจะเป็นยังไงครับ ก็จากปกตินะครับถ้าเกิดหุ้นของเราก็คือราคาของหุ้นทั่วไปนะครับ หรือวงจรชีวิตของหุ้นนะครับ ก็จะมีราคาขึ้นสูงสุด แล้วก็ sideway ลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ sideway ลงมาต่ำสุด ลักษณะของชีวิตวงจรหุ้นแต่ละตัวจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นจุดที่ทำกำไรสูงสุดก็คือเวลาหุ้นขึ้นมาด้านบนสุดนะครับ ก็คือจุดที่ทำกำไรสูงสุดนะครับ นั้นตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ราคาตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณนี้นะครับต้นทุนอยู่ที่ 1.19 นะครับ ถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนจุดที่สูงสุดก็คือ 1.24 นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็คือจะบอกว่าเราจะทำกำไรที่ 1.19 คือต้นทุนเข้าที่ 1.19 นะครับ แล้วก็กำไรที่จะออกก็คือเราจะเอากำไรออกที่ตรง 1.24 นะครับ ถ้าจากแนวโน้มการขึ้นการลงของหุ้นแบบนี้นะครับนั้นเราก็จะทำนายว่าตัวนี้ก็คือแนวโน้มขึ้นก็เป็น A นะครับ แนวโน้มขึ้นสูงสุดก็จะเป็น B นะครับ เมื่อ A ขึ้นมาถึง B เสร็จ B ก็จะ sideway ลงมาด้านล่างนะครับ จากกรอบตัวนี้นะครับที่เราทำนายที่เราเห็นแนวโน้มการขึ้นการลงนะครับ ขึ้นสูงสุดเป็น B นะครับ ลงเป็น C C ก็จะกลายเป็น A ขึ้นไป B สูงสุดนะครับ ให้ B เป็นจุดสูงสุดนะครับ ให้ C เป็นจุดขาลงมาสุด แล้วก็กลายเป็น A ขึ้นไป B นะครับ เมื่อ A ไป B ก็เป็นจุดที่จะทำกำไรนะครับ เมื่อ B ลงมา C ก็เป็นจุดที่เราต้องขายออกนะครับ ขายออกนะครับ เมื่อมันขึ้นสูงสุดเราก็ต้องขายด้านบนนะครับ ขายด้านบนนะครับ เมื่อมันลงมาแล้วด้านล่างเราต้องซื้อนะครับ ซื้อที่ด้านล่างแล้วก็รอขายด้านบนนะครับ อันนี้คือการวิธีการทำกำไรของแนวโน้มของการ วงจรชีวิตของหุ้นนะครับ ต้องอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้เราพูดมาเนิ่นนานพูดมาเยอะเพื่อให้เห็นว่า 1 หุ้นจะขึ้นก็ต่อเมื่อมี volume ของนักลงทุนเข้านะครับ แล้ว MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้ว RSI อยู่เหนือ 40 นะครับแล้วก็มีราคานั้นยืนอยู่เหนือกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับแล้วก็อยู่โซนด้านบนของตัว Linear Regression ก็คืออยู่ช่วงด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นแนวโน้ม Sideway Down นะครับ ดูภาพใหญ่โดยรวมมันจะเป็น sideway down เพราะนั้นเมื่อไหร่ที่ทำกำไรสูงสุดได้ ท่านก็ออกมารอเข้าที่มันลงต่ำสุด ตรงนี้ท่านก็ได้กำไรไปแล้วนะ ท่านก็ขายทิ้งนะครับ ขายทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มารอซื้อใหม่ทั้งหมดแถวๆด้านล่างนะครับ เพราะว่าจังหวะถัดไปมันก็จะ sideway กลับขึ้นไปด้านบน ก็รอขายด้านบนนั้นท่านก็เข้าที่ด้านล่าง เอาต้นทุนเข้าที่ด้านล่าง แล้วก็ไปรอขายเมื่อได้กำไรนะครับ ก็อยู่แค่นี้นะครับการ ซื้อขายหุ้นนะครับ ท่านก็ไม่ต้องไปดูมากมายอย่างอื่นอย่างใดนะครับ ก็ดูแค่ indicator แค่นี้ท่านก็ มีการขายทำกำไรได้แล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับ AOT นะครับโอเคครับ ถ้าดูตัวนี้เป็นลักษณะใดครับตอนนี้เป็นลักษณะขาขึ้นนะครับ ลักษณะ sideway ขึ้นนะครับ และประเด็นก็คือว่าเมื่อใดก็ตามนะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่หุ้นเป็นการเรียงตัวนะครับ อยู่ในกรอบของตัว linear regression อย่างเรียบร้อยนี่นะครับ ถ้าเขาเรียงตัวแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไป เขาจะพุ่งขึ้นไปสูงนะครับถ้าเขาเรียงตัวอยู่ในกรอบ linear regression มานานสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ว่าหุ้นใดก็ตามที่เรียงตัวเรียบร้อยมาในกรอบของตัว linear regression มาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คือตั้งแต่100วันขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับจำไว้นะครับหุ้นไหนที่เป็นแนวนี้จะมีโอกาสพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ เนื่องจากว่าเขาตัว Bollinger Band นี้บีบตัวเข้ามานะครับ บีบตัวเข้ามานะครับ แล้วก็ รักษาให้ราคานั้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เสร็จแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเมื่อราคาเลยเหนือกึ่งกลางของ Bollinger Band ขึ้นไปด้านบนของตัว linear regression เพราะฉะนั้นราคาถัดมาก็จะพุ่งขึ้นรุนแรงนะครับ ให้จับตาตัว AOT ให้ดีนะครับ ราคาก็จะพุ่งรุนแรงมาก เนื่องจากว่ามีนักทุนต่างประเทศเข้านะครับ แล้วก็ราคายืนเหนือ Signal นะครับ ก็ RSI นั้นพุ่งขึ้นไปที่ 8 69 นะครับ ตัวนี้ก็ยังขึ้นไปถึง 8 70 80 ได้นะครับสำหรับ RSI นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้จับตาหรือเข้ารอจังหวะทำกำไรได้เลยนะครับสำหรับตัว AOT นะครับ ถือว่าตอนนี้เราเห็นจุดสำคัญของเขาแล้วนะครับ ว่าเขา sideway อยู่ในกรอบ sideway อยู่ในกรอบมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะต่อไปนี้นะครับเขาจะมีการพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับสำหรับ AOT นะครับ ในวันจันทร์หรือในวันจันทร์หน้านะครับ วันที่ประมาณ 17 18 19ในท่านก็ต้องลงทุน AOT นะครับ เนื่องจากว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ดูได้จากแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนก็จะเป็นแท่งเทียนเป็นไส้มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นจังหวะที่บอกว่าหุ้นจะขึ้นนะครับ เป็นมา4วันติดนะครับ นั่นหมายความว่าราคาถัดไปนี่มันจะพุ่งขึ้นไปรุนแรงมากนะครับ ท่านต้องถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรท่านต้องรีบเข้าเลยครับ ต้นทุนตอนนี้อยู่ที่ 67.45 นะครับ 67.45 ส่วนกำไรนั้นมันจะขึ้นไป มันจะมีแนวต้านสูงสุดที่เท่าไหร่นั้นบอกไม่ได้นะครับ แต่ประเด็นก็คือแนวต้านใกล้สุดก็อยู่ที่ประมาณ 69.37 นะครับแนวรับตอนนี้ก็คือ 67.45 นะครับ แนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ 69.37 นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ AOT กำลังจะทำกำไรให้นะครับ เนื่องจากว่ามีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนะครับ มา 4 วันแล้วนะครับ วันถัดไปจะเป็นวันที่ 5 วันที่ 6 ราคาจะพุ่งขึ้นไปอย่างมโหฬารนะครับ ต้องจับตาดู AOT นะครับ ตัวนี้ AOT นี่มีราคาจะพุ่งขึ้นไปอย่างสูงนะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไป นะครับ จะมีการเปิดกระโดดขึ้นไปก็ได้นะครับสำหรับ AOT นะครับ เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการโดดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ จากราคาที่เขา sideway มานะครับ sideway อยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ sideway อยู่ในกรอบนี้นะ linear regression นี้นะครับ แล้วก็มีการหดตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับ บีบอัดอย่างแน่นเลยนะครับ บีบอัดอย่างแน่นนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอย่างสูงนะครับ ด้านบนนี้นะครับ อันนี้ก็จับพิรุธจับสังเกตได้นะครับว่านักลงทุนต่างประเทศเข้ามาหลายแล้วนะครับ เข้ามาหลายรอบแล้วนะครับ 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 เนื่องจากทุกอย่างเป็นไปอย่างสวยนะครับ แล้วอยู่ในกรอบ linear regression มาเนิ่นนานนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้หลังจากปีใหม่ไทยนี่ตัวนี้พุ่งแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะพุ่งไปได้มากน้อยเท่าไหร่นั้น ก็อยู่ที่ volume นะครับอยู่ที่ volume การเข้าของนักลงทุนต่างประเทศกับ volume นักทุนชาวไทยนะครับ ก็จะผลักดันตัวนี้ราคาให้พุ่งขึ้นไปนะครับ คลิปนี้แนะนำ AOT นะครับ เข้าทำกำไรกับ AOT เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดท่านมีทุนพอนะครับ ท่านที่มีทุนพอท่านทำกำไรกับ AOT ได้ทันทีนะครับ ราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ทะลุตัว linear regression นี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะพุ่งไปไกลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องรอติดตามชมนะครับแหมเป็นจังหวะดีมากนะครับที่มาเห็นแบบนี้นะครับของ AOT นะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 13 นะครับ ให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับ ซื้อแบบ ATO ก็ได้นะครับ ATO นี่ซื้อแบบคือเรากั้นใจซื้อไปเลยครับ แล้วยังไงต้องได้กำไรนะครับ ยังไงราคามันต้องพุ่งไปนะครับ ถ้าเกิดเซ็ตเราก็เปิดมาในครั้งหน้านี้ถ้าเซ็ตบวกราคาก็ยิ่งพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับสำหรับ AOT นะครับ แนะนำไว้นะครับว่าท่านต้องลงทุนกับ AOT นะครับ ทีนี้ตัวถัดมานะครับตัว CHG นะครับโอเค ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มหุ้น Sideway Up นะครับ แต่ว่าเขาเป็นจุดที่ทำกำไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นจุด A ขึ้นมาจุด B ขึ้นมาจุด B ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ขายทำกำไรนะครับจำได้ไหมครับ เราต้องซื้อที่จุดต่ำจุด A เราก็รอถือขึ้นมาให้มันถึงจุด B เมื่อถึงจุด B เสร็จเราก็ขายทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่จะขายทำกำไรนะครับ ก็สังเกตจากภาพเดิมๆนะครับ ว่าเขามีการขึ้นมีการลงมานะครับ ก็มี A ขึ้นไป B นะครับเขาก็ขายทำกำไรไปนะครับ แล้วก็ sideway ลงมา A นะครับ แล้วก็ขึ้นไปขายที่ B นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มสั้นๆนะครับสำหรับตัวหุ้นก็เป็น A เป็น B เป็น C อย่างนี้นะครับ เพราะนั้นจังหวะนี้ก็คือเป็นแนวโน้มนะครับ กรอบพวกนี้อยู่นอกกรอบของตัว linear regression ก็ถือว่าเป็นจังหวะไม่มากไม่มายนะครับเขาอยู่ในกรอบก็จริง แต่ว่าเขายังไม่รุนแรงเหมือนตัว AOT นะครับที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ AOT นี้จะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ ส่วนตัว CHG นี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาจากราคา 2 บาทนะครับ CHG นี่ก็ถือถ้าเกิดใครถือมานานๆ ก็จะเห็นว่าเขาให้กำไรที่ดีนะครับ ตัวถัดมานะครับ NUSA นะครับ NUSA ก็มี volume เข้าบ้างนะครับ มี volume เข้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี RSI ที่ 63 นะครับ RSI ที่ 63 เพราะนั้นตอนนี้ก็คือราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น A ตัวนี้ก็เป็น B ตัวนี้ก็ลงมา C แถวๆนี้นะครับ เราก็จะทำตัวขึ้นไป B นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะดูใกล้ๆ ก็คือเป็นจุดที่กำลังจะทำกำไรนะครับ ต้นทุนตอนนี้ก็คือ 1.60 บาทนะครับ 1.6061 นะครับ นี่คือต้นทุนนะครับ ทีนี้ การทำกำไรของเขานะครับ เมื่อเขาบีบตัว Bollinger Band เข้ามานะครับเริ่มบีบตัว Bollinger Band เข้ามา แล้วจังหวะเขาราคาเขาอยู่เหนือด้านบนของกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วเขาก็กำลังจะทำขึ้นไปด้านบนของตัว Linear Regression ตัวนี้ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นสูงเหมือนกันนะครับ NUSA ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรให้กับท่านได้ครับ ต้นทุนก็คืออยู่ที่ 1.60 นะครับ ส่วนกำไรต้านตัวแรกก็อยู่ที่ประมาณ 1.21 เพราะนั้นตอนนี้ก็มี volume เข้านะครับ มี MACD อยู่ใน Signal นะครับ แล้วก็มี RSI อยู่ที่ 63 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสพุ่งขึ้นไปสูงนะครับสำหรับ NUSA ในวันถัดมาถ้าเกิดเปิดขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีแนวต้านโล่งๆ หรือว่ามี volume กับ offer นั้น bid กับ offer นั้นก็บางเบานะครับ ก็จะทำให้ราคานั้นพุ่งกระโดดขึ้นไปนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็น NUSA นะครับ ก็แนะนำนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับเป็น LH นะครับ LH นี่ก็เป็นลักษณะคล้ายๆ NUSA ก็คือมี volume เข้านะครับ แล้วก็มี MACD อยู่บริเวณเส้น Signal นะครับ แล้วมี RSI อยู่ประมาณ 48 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือกำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ เพราะว่าราคาอยู่กึ่งกลางของตัว Bollinger Band นะครับ แต่ประเด็นก็คือเมื่อเขาบีบตัวเข้ามาบีบตัวเข้ามาบีบตัวเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดเขาขึ้นไปฝั่งด้านขึ้นนะครับเขาก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ ตัว LH ก็จะเป็นตำนองนี้นะครับ ก็ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 9.41 นะครับ ราคาต้นทุนของเราถ้าเราจะเข้านะครับคือเข้าที่ 9.41 นะครับ หรือ 9.40 นะครับ ส่วนกำไรก็คืออยู่ที่ทนถือให้ได้ถึง 10.25 นะครับ ท่านที่เข้าตรงนี้นะครับ ท่านต้องทนถือให้ได้ถึง 10.25 นะครับ ซึ่งจะเป็นราคาสูงสุดของเขานะครับนี้เราก็มาแนะนำให้เห็นนะครับ ส่วนตัวอื่นท่านก็ลองไปไล่ดูให้ดีนะครับ ตัวถัดไปท่านก็ลองไปไล่ดูว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ จากทั้งหมดที่เราได้เรียนให้ท่านเห็นนะครับ ให้ท่านทราบดูวิธีการทำนายหุ้น แล้วก็ดูการใช้ indicator แต่ละตัวนะครับ ท่านก็น่าจะเข้าใจนะครับสำหรับท่านที่ เปิดบัญชีหุ้นมานานแล้วท่านก็จะดูท่านก็จะเข้าใจว่าจะทำกำไรจากจุดไหนถึงจุดไหนนะครับ ส่วนที่ท่านที่ไม่รู้เรื่องกับการกราฟนะครับ ดูกราฟไม่เป็นท่านก็คงดูไม่เป็นต่อไปนะครับ เพราะว่าท่าน ต้องเรียนรู้การตีกราฟ การใช้กราฟ แล้วก็ต้องไปเรียนรู้ว่า indicator แต่ละตัวนั้นชื่ออะไรมายังไง แล้วก็ใช้แบบไหนนะครับนี่คือจุดวิธีการที่จะต้องเรียนรู้นะครับว่า 1 ถ้าท่านเป็นนักลงทุนหน้าใหม่มาเนี่ยมาดูแบบนี้ท่านจะไม่เข้าใจ ท่านต้องเรียนรู้ว่าการตีกราฟ การเขียนกราฟ กราฟมันคืออะไรนะครับ แล้วพอรู้จักเรื่องกราฟเสร็จท่านก็ต้องไปเรียนรู้ว่าชื่อของ indicator ที่บอกมานี่ Bollinger Band มีลักษณะอย่างไร Linear Regression นี้ใช้ยังไงนะครับ แล้วก็ MACD นี้คืออะไรนะครับ RSI นี้จากจุดไหนถึงจุดไหนถึงจะบอกว่าเป็นขาขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ท่านต้องไปลองเรียนรู้ดูนะครับ จากไหนครับก็จากคลิปใน YouTube นี่แหละครับ ท่านก็แค่พิมพ์ท่านอยากรู้เรื่องอะไร ท่านก็พิมพ์ไปในช่องค้นหาตรงๆนะครับว่า RSI ใช้ยังไงนะครับแล้วก็ลอง search หาดูนะครับ ในช่อง YouTube พิมพ์ค้นหาว่า MACD ใช้ยังไงนะครับ Bollinger Band ใช้ยังไง คือพิมพ์เข้าไปแล้วก็กด Enter เขาก็จะออกมาให้ท่านดูในแต่ละคลิป ท่านก็ไหนคลิปตัวไหนที่มันชื่อใกล้กับที่ท่านตั้งขึ้นมาที่สุด ท่านก็กดเข้าไปดูคลิปนั้น นี่คือการเรียนรู้ในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเราใช้การเรียนรู้จาก YouTube มันได้ความรู้ได้เร็ว เราเรียนรู้ได้เร็ว เราดูไม่ถึง 10 นาที เราก็รู้มากมายแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับในการเรียนรู้นะครับเราไม่ต้องเป็นต้องรอ channel นี้ แล้วท่านก็รู้จัก channel นี้มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าวิธีการตอนนี้ในโลกปัจจุบันนี้มันมีทุกวิธีการอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดแล้วนะครับ ท่านอยากรู้เรื่องอะไรท่านก็แค่พิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็หาที่มันมีชื่อใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ แค่นั้นเองครับ คือคนส่วนมากนี่จะเขาเรียกว่าไม่รู้ว่าจะรู้จากอะไรนะครับ แต่จริงๆมันคือมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับ ท่านพิมพ์เข้าไป ท่านอยากรู้เรื่อง ท่านก็แค่พิมพ์เข้าไป ทุกอย่างมันก็มีให้ท่านนะครับ ท่านก็จะฉลาดขึ้นแล้วท่านก็จะทำเป็นนะครับ คือคนฉลาดเขาจะหาจากตรงนี้นะครับ หาจากการค้นหาจาก Google ค้นหาจาก YouTube แป๊บเดียวนะครับ ไม่ท่านเชื่อ ถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ลองพิมพ์ดูนะครับ อันนี้ท่านก็ลองพิมพ์ด้านบนก็คือจะเป็นช่องค้นหาของคลิปของ YouTube ท่านก็พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็ท่านก็ลองกด Enter ดู แล้วก็เรื่องแต่ละเรื่องก็จะออกมาให้ท่านดูตัวไหนที่มันชื่อใกล้เคียงกับที่ท่านสงสัยที่สุดท่านก็กดคลิกเข้าไปดูมันเรื่องก็จะออกมาบอกท่านนะครับยังไงก็ให้เรียนรู้กันนะครับ ไม่ต้องมารอ channel นี้ว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกวิธีการดูกราฟ วิธีการอ่านกราฟโอ้ยมันเป็นเรื่องโบราณมากนะครับ มีแต่เรื่องดึกดำบรรพ์เป็นคนดึกดำบรรพ์จะต้องไปดูต้องมาทำใหม่อะไรพวกนี้ มันไม่ใช่เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องอัปเดตนะครับความรู้ใหม่ๆ สิ่งที่เขาเรียนรู้กันการทำกำไรมันทำยังไงมากกว่านะครับ channel นี้จะให้วิธีการทำกำไรมากกว่า ให้ดูว่าท่านต้องทำกำไรยังไงนะครับให้เข้าใจว่าจะต้องทำกำไรได้จริงจังยังไงนะครับยังไงก็ฝากให้ท่านเข้าใจไว้ด้วยนะครับ ว่าจะทำกำไรแบบไหน แล้วเราทำกำไรแบบสั้นๆ เป็นกอบเป็นกำยังไงนะครับ ก็ต้องดูจาก channel นี้นะครับแต่แล้วจริงๆ ท่านก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่องนี้ทำไมชอบเอา volume ของ NVDR มาให้ดูไอ้ NVDR นี่มันคือการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศหรือเปล่าหรืออะไรมันคือเรื่องอะไร เราก็แค่อยากรู้ท่านอยากรู้ท่านก็แค่นำเรื่องพวกนี้นะไปค้นหาใน YouTube ไปค้นหาใน Channel ของในค้นหาของใน Google ดูก็ไปพิมพ์ลงใน Google ดู NVDR คืออะไร กดใน Google ก็มันก็จะออกมาให้ท่านเห็น แล้ว volume ของ NVDR คืออะไรก็เข้าไปดู แล้วเวลาที่หุ้นจะขึ้นขึ้นจากอะไรนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปดู มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ท่านก็ต้องเรียนรู้จากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า ต้องมาสอนหน่อยทำไมไม่สอนอันนี้ล่ะทำไมไม่สอนอันนั้นล่ะ คือมันเป็นเรื่อง basic ที่ทุกคนรู้ได้เองนะครับ ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนต้องหาเรียนรู้ได้เองนะครับ ยกเว้นการทำกำไรนี้ในแต่ละช่องนี้จะมาแสดงวิธีการทำวิธีการสาธิตว่าตรงนี้ถึงตรงนี้ตรงนี้ถึงตรงนี้ จุดนี้ถึงจุดนี้จะเป็นกำไรยังไง หลาย channel มันจะแข่งขันกันว่าจะต้องใช้จับยังไงเวลาหุ้นจะขึ้นจะอะไรยังไงอย่างนี้ ซึ่งมันก็มันเป็นแล้วแต่วิธีของการของใครของมันนะครับ แต่ยังไงก็ฝากให้ท่าน รับชม channel นี้เอาไว้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นประโยชน์จริง ๆ กับท่านจริง ๆ และทำกำไรให้ท่านจริง ๆ นะครับ จังหวะก็คือจังหวะที่มันจะทำกำไรจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่จริงถ้าท่านลองเข้าแล้วมันไม่จริง ท่านก็พิจารณา ไม่ต้องมาดูช่องนี้อีกต่อไปเลยก็ได้นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้ามันได้จริงแล้วทำได้จริง ก็แค่ขอความกรุณาสมัครสมาชิกเดือนละ 35 บาทเข้ามานะครับ หรือท่านสมาชิกใหม่ท่านก็แค่กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไป เมื่อท่านได้กำไรมากพอแล้ว ท่านก็สมัครสมาชิกนะครับ เสียเงินแค่ 35 บาทต่อเดือนเองนะครับ ซึ่งมันเล็กน้อยมากนะครับ เป็นเศษนะครับ ก็ค่าก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ 49 บาท 50 บาทขึ้นไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้เราคิดแค่ 35 บาทต่อเดือนนะครับ แค่ต่อเดือนเองนะครับ 35 บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับ แล้วท่านก็ ดูคลิปไปแล้วก็นำไป ทำกำไรเป็นร้อยล้านพันล้านก็อยู่ที่ท่านเองนะครับ ส่วนเราขอแค่ 35 บาทนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ไม่ได้ขอมากขอมายอะไรนะครับ เราก็ไม่อยากร่ำรวยมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าก็พออยู่พอกินมีใช้พอเพียงนะครับ ตาม อุดมการณ์ของพระองค์ท่านดีกว่านะครับ ยังไงก็คำสอนของท่านเราก็นำไปใช้นะครับ ก็ อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ก็ฝากท่านติดตามชมช anel นี้นะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ